โอ้แรงแรง โอ้สวัสดีครับก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนครับ ท่านผู้ชมมาชมงานขุดลอกหนองผักปังครับ กับ S700 เนาะ ปากบ่อดูปากบ่อครับโอ้ทางวันนี้ดูโหดๆครับ จับตามองครับ S700 เนาะ จะออกมายังไง <laughs> จะแรงไหมดูครับ ไอ ออกมาแล้วครับ อู้ทางนี่อัศจรรย์ครับวันนี้ ฝนตกเนาะ เอาเล่งมาแล้วครับ โอ้ดูดันครับ S700 มาแล้วครับดูครับทางนี้ โอ้สังเกตที่ล้อครับ โอ้โห โอ้ยักษ์ใหญ่ทรงพลังครับโอ้ย แรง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  ของเขาดีครับ S700 เนาะ ดินนี่แยกออกจากกันเลยครับวิ่งผ่านเนาะ <laughs> ไอ้นี่ไม่ติดสักทีครับ โอ้ S700 นี่แรงครับแรงแรง S700 แต่หัวนะครับ <laughs> แต่ไม่รู้ลำตัวนี่เป็นของอะไรครับ โอ้แรงครับแรงแรง โอ้มาดูเกรดเดอร์บ้างครับ เกรดเดอร์ จะแต่งทางครับ ให้วิกเตอร์วิ่งเนาะ <laughs> โอ้ทางวันนี้นี่อัศจรรย์ครับ เดี๋ยวให้ พี่ยาวมา สลบทางให้ครับเก็บทางให้เนาะ เดินนิ่มๆมาเลยครับ เกรดเดอร์ เกรดเดอร์ซิ่งครับ ล้อหน้านี่ลายไม่เหมือนกันครับ <laughs> โชเฟอร์ออกแบบมาคนละลายครับ <laughs> โอ้แคสครับ โอ้แข็งเนาะ เป็นหินครับ 140G ครับ เกรดเดอร์ ดินหนืดครับ แรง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  ดูเกรดเดอร์จะติดไหม โอ้ไม่ติดครับแบบนี้ ของก็ดีอยู่ครับ ปะหน้าดินออกเนาะ โอ้ดูล้อหน้า <laughs> เทคนิคเขาครับ ฉายาเจ้าล้อไม่สามัคคีครับ ล้อหน้านี่ไปอีกอย่างล้อหลังอีกอย่างครับ ดูครับ โอ้เดินนิ่มครับเดินนิ่ม ดูวิกเตอร์ออกมารอบนี้จะหนักไหม เกรดเดอร์กันนี่คอยเก็บทางให้ครับ นี่เป็น น่าจะเป็นงานเก็บแล้วครับ หนองผักปังเนาะ น่าจะเก็บงานแล้วครับตรงที่เป็นหินครับเก็บตรงหินเนาะ ส่วนฝั่งนู้นนี่ก็ยังไม่เสร็จครับ เอ้า ติดป่ะพี่น้อง เอ้า ถอยมาแล้วครับ แคทครับแคสเนาะ 140G ครับ ดูครับล้อเขา <laughs> นี่ดูล้อหน้าครับดูล้อหน้าแหม เอียงใส่ครับเอียงใส่ <laughs> ล้อหน้านี่ทรงสวยมากครับ <laughs> เพื่อนเข้ามาแล้วฝากกดติดตามช่องก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนด้วยครับ จะไปหรือจะเก็บครับน่าจะเก็บทางอีกอยู่ครับ โอ้แดดร้อนครับวันนี้ ฝนตกแล้วก็ แดดครับ เดี๋ยวมาดูวิกเตอร์กันก่อนครับ เก็บงานแล้วครับดูวิกเตอร์จะ ไปได้สวยไหม ดูแกจะออก ล่องไหน เอาจัดหนักจัดเต็มครับพี่น้อง ดูวิกเตอร์จะออกตัวครับ จะแรงเหมือน700ไหม 3 cc ครับ FM1A 3 cc ครับเครื่องยนต์เนาะ500วิกเตอร์ กับโกบิโก้ครับ SK 200เนาะ โอ้ยจัดหนักจัดเต็มครับเอาออกแล้วครับพี่น้องดูครับ โอ้ เสียงไม่มีครับ มีแต่ควันออกเนาะ <laughs> โอ้รถห้างครับรถห้าง รถห้างรถบริษัทเนาะแต่งไม่ได้ครับ เอา ฟังเสียงใบพัดลมอย่างเดียวครับ <laughs> ใบพัดลมหม้อน้ำอย่างเดียวครับ เอา เอ้ย ดูครับแหกล่องมาแล้ว เออ อยู่ไหมเออ โอ้แรงเลยได้เลยครับ อยากโชว์กล้องครับ เฮ้ย โอ้แรงแรงครับแรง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 500วิกเตอร์ครับโอ้จัดหนักจัดเต็มครับพี่น้องคุณกองครับ <laughs> ไม่ได้วิ่ง ทางลาดยางเนาะ วิ่ง ทางทุ่งนาครับซื้อทางครับซื้อทางวิ่งเนาะทำทางวิ่ง ไปแล้วครับ สับสงแล้วครับ เนินครับเนินเนิน เดี๋ยวจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับ เพิ่งลงงานเนาะ ฝนเพิ่งตกแล้วก็แดดเต็มข้อเลยพี่น้องร้อนมากครับ ดูฉลงครับเดี๋ยวรอไปดูฉลงครับเดี๋ยวรอดูฝั่งนี้ก่อนครับ น่าสนใจดีครับ มาดูเกตเดอร์ไปต่อครับ แม่ น่าจะติด slow ครับแบบนี้คันเร่งเนี่ยไม่มีเร่งเลยครับ เล่นผ่านดันอย่างเดียวครับ เสียงคันเร่งนี่รอบปกติแล้วครับ <laughs> มี slow หรือเปล่าพี่น้องเกตเดอร์เนี่ย ไม่ทราบเนาะ ดูเสียงเครื่องนี่ เหมือนตั้งไว้อัตโนมัติเลยครับ <laughs> เอา เนืดครับ โอ้ยังแรงครับยังแรง โอ้เครื่องนี่นิ่งมากครับ โอ้แรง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  โอ้แกปรับได้เรียบดีพี่น้อง เดินนิ่มเลยครับ มาแต่งทางซะเรียบเลย <laughs> มีรถคอยเก็บ ทางให้ด้วยเนาะ ดีครับแบบนี้ จะวิ่งง่ายหน่อย เกตเดอร์แต่งทางครับ โอ้อากาศร้อนพี่น้อง เก็บงานมาแล้วครับ ไล่เก็บงาน น่าจะประมาณ เมตรได้ครับเมตรครึ่งเมตรครับ ความลึกเนาะ เพราะว่านี่ตรงขอบน้ำนี่ ก็ไม่ลึกครับ เก็บงานขึ้นมาแล้ว โอ้ถอยยาวครับถอยยาว โอ้เกตเดอร์เห็นกล้องนี่มาเล่นตรงนี้เลยครับ ปกติจะไป <laughs> ไอ้ไถอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับเห็นกล้องนี่รีบมาเลยครับ <laughs> อยากโชว์ฝีมือครับ ตู้แอร์เนาะเย็นฉ่ำเนาะ <laughs> เสียงเครื่องนิ่มมากเนาะคันเร่งนี่ไม่ได้เหยียบเลยครับแบบนี้ <laughs> ตั้งออโต้ไว้หรือเปล่า โยกเก็บอีกฝั่งนี้นะครับ ก็ยังน่วมเหมือนเดิมเนาะ เพราะว่าฝนตก แต่พื้น จริงๆน่าจะแข็งอยู่ครับเพราะว่าเป็นหินเนาะ S700 ลงมาอีกแล้วครับ รอดูตัวแรงครับ <laughs> 700ครับ700มองทางแล้วครับ ย่ำแล้ว ระดับโกแกครับขับเนาะ <laughs> ระดับฝีมือครับ เดี๋ยวรอดูตอนออกครับ โอ้รถนี่ เริ่มเยอะเข้ามาทุกทีทุกทีแล้วครับ เพิ่งตื่นครับโชเฟอร์เนาะ เกเดอร์ครับ ดูเขาโชว์ของหน่อยครับ ไล่ดินออกครับ โอ้ วางยาครับวางยา10 ล้อเนาะ <laughs> มา มีโบออกมานิดๆครับ โอ้ วิกเตอร์ตัวแรงไหมครับ โอ้ วิกเตอร์ครับ เอาเอ้ยอยู่ไม่อยู่ เอ้ย เห็นกล้องเลยอยากมีพลังครับ แก๊งนี้เนาะ โอ้ ไถลงหลุมครับ เกรดเดอร์เนาะโอ้ บังกองดินตรงนี้เนาะ แสดงว่าแมคโครนี่ตักออกจากรถครับ รอยติดเนาะ เอา S700 กำลังจะออกพี่น้อง ดูลายยางวิกเตอร์ครับ โอ้เอาไว้ดันโดยเฉพาะครับ <laughs> ดูเกรดเดอร์จะวางยาไหม เรียบๆแต่สยองครับ <laughs> ดู S700 ครับ S700 แล้ว เฮ้ย ออกนิ่มครับนิ่มมาก เครื่อง มีหลักสี่ครับผมว่าเนาะ ไม่งั้นก็38ครับ เฮ้ย เครื่องน่าจะ38หรือเปล่า38เนาะ ของตัวดีครับ ดูครับ ดูมียุบมีย่นไหมตรงนี้ เฮ้ย ยุบย่นไหม โอ้ยแรงเหลือเกินครับโอ้ ตัวหลังนี่แรงครับ โอ้รอดูครับรอดูรอดู ไส้จะแตกไหม <laughs> ไส้จะแตกพุงจะทะลักไหม ดูถอยครับ โอ้คันนี้นี่น่าลุ้นครับคันนี้ <laughs> วิกเตอร์คันนี้นี่สงสัยจะแรงครับ ดูแกนี่อยาก จะหนักจะเต็มดูครับรอดูครับ วิกเตอร์เนาะ วิกเตอร์500 FM 1A ครับเครื่องยนต์344เนาะ344แรงม้าเทอร์โบ common rail ครับ โอ้จ้วงนิ่มๆเลยครับ โกไบโก้ SK 200ครับ ตักได้นิ่มได้เนียนมากครับ โอ้ พี่น้อง S700 ครับ ไม่รู้ว่าไปโดนอะไรมาครับ โอ้น่าจะล้มครับ เนาะ โอ้หน้าแหกครับข้างแหกครับ 700ตัวแรงครับ เอ้ย อัศจรรย์ครับ เหมือนคนเหล็กเลยครับ เห็นแต่ด้านในเนาะ <laughs> รอดูตัวนี้ครับ ไส้จะแตกท้องจะทะลักหรือเปล่า <laughs> ดูการถอยแล้วนี่ น่าจะโหดใช้ได้ครับ <laughs> เห็นกล้องแล้วน่าจะมีพลังครับเบอร์8เนาะ <laughs> เอา เต็มไหม โอ้ไม่ครับ อีกครับ ตัวแรงนี่ต้องจัดอีกครับ โอ้ไม่ได้เอาลมมาพี่น้องร้อนครับ เอารอบนี้น่าจะออกครับ ออกครับออกดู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  เอ้ย เอ้ย ดูครับดูเสียง โอ้ เอ้ย เอ้ย ดูเสียงครับ ฟังแค่เสียงก็พอ เฮ้ย โอ้ของก็ดีครับ เละอีกแล้วครับทางเนาะ โอ้แรงครับแรงแรง ไม่มีเบาเลยครับ แรงอย่างเดียวครับ เข้ามาแล้วฝากกดติดตามช่องก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนด้วยครับ ตัวครับโอ้ ดุมสวยครับดุมสวยฮิโน่เนาะ ดุม10น็อตครับ ช่วงล่าง10น็อตเนาะ วิกเตอร์เนี่ยเป็นช่วงล่าง10น็อตหมดแล้วเนาะ โอ้ดูยางหน้าครับ <laughs> ลายยางหน้าเนาะ เล่น ลายล้อหลังเลยครับ ประหยัดต้นทุนหรือเปล่า <laughs> เข้าไหม โอ้เข้าอยู่ครับเข้าอยู่ เดี๋ยวเราชมคันนี้ครับ โอ้เหลี่ยมไม่ดีพี่น้อง มันมีแต่น้ำเนาะไปไม่ได้ครับ ถ้าไปนี่จะพลาดตรง จุดหนืดๆเนาะ จ้วงจ้วง ตัวนี้นี่ขับนิ่มมากครับ โชเฟอร์ขับนิ่มเนาะ งานขุดลอกหนองผักปังครับ ยังไม่เสร็จเนาะเก็บงานแล้วครับฝั่งนี้เนาะ วัดแล้วนี่ไม่ผ่านนี่ ได้เก็บใหม่ครับ ยังไม่ผ่านระดับครับ นิดเดียวครับนี่แค่น้ำเนาะ ตรงไหนที่เป็นเนินครับเขาสั่งเก็บเนาะ งานหลวงครับงานหลวงยากหน่อยครับ มาเสียงสวิงนิ่งมากครับ ดินสวยเนาะถ้าได้ถมที่นี่ดีครับดินตับเนาะ รถเยอะครับ นู่นครับ รถบริษัทนี้ก็เยอะใช้ได้ครับ ออกไหมไม่ออกครับ เอาอีกครับ เพื่อความสะใจเนาะ <laughs> ออกไหมไม่ออกครับโอ้ ย้ำอีกครับ อุ้มครับ 0.93 ลูกบาศก์เมตรครับ บุ้งกีเนาะ เอา ไม่พอครับ ใส่ครับ อุ้มนี้ว่าไง เฮ้ย เอาออกครับ ดูครับ เฮ้ย หนึ่งพิเศษออกมาแล้วครับ มียุบมีย่นไหม โอ้ เอา เอา โอ้ของก็ดีครับน้อง ดูครับ ยุบย่นไหม โอ้สบายครับ <laughs> โอ้โหถ้าหกล้อไปไม่ไหวครับแบบนี้ โอ้กระโดดครับ หยุดไหม โอ้ แรงจริงครับ กด DL ไปเลยเนาะ ดูครับ ก็ไม่เท่าไหร่เนาะเป็นดินตับครับ กำลังยังได้อยู่เนาะ โอเคครับฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนด้วยครับ สำหรับคลิปนี้นี่ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ